สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนครับ เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ วันนี้เดี๋ยวอาจารย์มาสรุปเลขธูปหนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนัน ใครเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับงวดก่อนนี่มันเข้าลอตเตอรี่เนาะมันห้าสี่เจ็ดนะครับมันไปออกตัวท้ายผมยังไม่ได้ไปขึ้นตังเลยผมให้คุณแม่ไปห้าใบผมเอากลับมาไว้ห้าใบนะครับ ก็คือห้าสี่เจ็ดเนาะมันไปออกเลขท้ายสามตัวใครไม่ได้ซื้อก็อาจจะไม่ถูกเพราะผมให้ เนี่ยห้าสี่เจ็ดมันออกตรงๆเลยอันนี้ผมถูกไปสิบใบสี่หมื่นกว่าบาท นะครับเหลืออยู่นี่ห้าเพราะว่าให้แม่ไปเอา อ่ะก็เหลืออยู่นี่ห้านะครับนี่ นะเห็นไหม ห้าสี่เจ็ดเลขท้ายมันออกห้าสี่เจ็ดก็ใบได้สี่พันอยู่นี่ก็เหลืออยู่สองหมื่นนะครับ ก็ตั้งใจซื้อตัวหนึ่งไปออกแต่ก็ดีกว่าไม่ถูกทุกคนก็มีคนถูกอยู่นะคนที่ซื้อลอตเตอรี่ห้าสี่เจ็ดตามอาจารย์น่ะ ก็ถูกบางคนก็ถูกใบหนึ่งสองใบบางคนก็ไม่ถูกนะครับอืมทีเนี้ย ก็ถือว่าเป็นเป็นเลิกดีเป็นเลิกดีเพราะว่าครั้งก่อนจำได้ไหมว่าผมเล่าฝันว่าผมฝันเห็นช้างใหญ่กับช้างเล็ก อ่ายังครับมีโอกาสจะไปกาฬสินธุ์จะเข้าไปหาครับอีกครับ อีกจะเข้าไปหาครับเจอกันนะครับพี่ภูเสคือเงี้ยผมมีโอกาสฝันว่าผมเจอช้างใหญ่กับช้างเล็กในฝันใช่ไหมช้างใหญ่ก็คือโชคใหญ่ช้างเล็กก็คือโชคเล็กนี่ โชคเล็กผมได้แล้ว ผมพาทุกคนได้แล้วโชคเล็กคืออะไรก็ไม่ได้ทุกคนไงบางคนก็ได้บางคนก็ไม่ได้ใช่ไหม ทีเนี้ยโชคเล็ก ไปแล้วเหลือโชคใหญ่ช้างใหญ่ทีนี้เมื่อกี้ก็เลยเข้าไปนั่งอยู่กับปู่ขออนุญาตอาจจะไม่ค่อยได้อ่านเมนนะครับเมนมาเรื่อยๆเลยเด้อ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็เข้าไปนั่งอยู่กับปู่ สองพันสี่ร้อย คนสวัสดีครับเข้าไปนั่งอยู่กับปู่ ก็รู้สึกว่าที่เลขมันไม่มาปังนี่เกิดจากผมเอง เกิดจากผมเองผมเคยบอกทุกคนว่า ถ้าการที่เราจะขออะไรสำเร็จอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเราโปรดใช้สติวิจารณญาณด้วยไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรรับฟังเอาเนาะ คืออันนี้ในความเชื่อของผมส่วนตัวผมก็คือ ผมเคยพูดไว้ว่าถ้าการที่จะขอพรกับปู่องค์ดำนี่โอ้ห้าสี่เจ็ดได้สองใบเห็นไหมก็มีคนถูกกับผมอยู่แปดพันนะ การขอพรกับปู่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะที่ไหนที่ใดก็แล้วแต่นะครับทั้งจะใกล้จะไกลอะไรก็แล้วแต่นะครับก็คือเราต้องขอด้วยความศรัทธา เราต้องเอาศรัทธาเป็นเหนี่ยวนำแล้วพลังมันจะมีพลังตรงนึงเรียกว่าพลังพลังพิเศษนะที่มันสื่อถึงกันเหมือนเราเราเคยสังเกตไหมเขาเรียกพลังจิตเราเคยสังเกตไหมว่าเวลาที่เรายืนอยู่แล้วเราไปจ้องใครคนหนึ่งเราไปยืนจ้องเขาคนนั้นจะรู้ว่าเราจ้องเขาจะรีบหันมา เราจะหันหน้าหนีใช่ไหมมันมีนะมีผมเชื่อว่าพี่ๆนี่เขาเรียกว่าพลังที่นั่นมันเป็นพลังที่เราเพ่งเขา เราเพ่งไปที่เขาอ่ะผมขอขอเล่าเลยพี่ๆไปเคยไปจ้องใครไหมจ้องปุ๊บ แต่เขาจะหันมามองเราเราจะรีบหันหน้าหนีนั่นคือพลังจิตที่เราสื่อถึงไปแล้วเขาได้รับผมเชื่อเรื่องนี้ถูกห้าสี่เจ็ดหนึ่งใบโอ้โหไหมมีแต่คนถูกกับผมอ่ะทีเนี้ย ผมก็เลยเข้าไปหาปู่ไปหาปู่องค์ดำเพราะว่าก่อนหน้านั้นที่เลขเรามันเข้าแบบ เข้าแบบ โอ้ยแปดงวดติดสิบงวดติดเห็นไหมเก้าหนึ่งเก้าสี่เจ็ดก็ช่วงนี้แหละปีก่อนที่ดังมาก ก็เพราะว่าปีก่อนนะหนึ่งเลขมันเข้าตลอดมันเข้าตลอดมันทำให้มีพลังบวก มันทำให้มีพลังบวกนะครับมันมีให้มีมีพลังที่ความศรัทธาความเชื่อมั่นในปู่เช่นผมว่างวดหน้าซื้ออะไรก็ได้ให้มีเก้านะเก้าน่าจะมาเก้าหนึ่งก็ออกเก้าหนึ่ง บอกสี่ห้าสี่ก็ออกเจ็ดห้าเจ็ดก็ออก บอกเก้าเจ็ดเก้าก็ออกนั่นคือพลังตรงนั้นเปรมได้มาสองใบค่ะโอ้โหยินดีด้วยครับพี่เปรม ตอนนี้มาบวชที่วัดโอ้อนุโมทนาสาธุบุญด้วยครับพี่สำริดทีเนี้ย ช่วงเนี้ยพลังตรงนั้นของผมเนี่ยมันหายไป พลังตรงนั้นของผมเนี่ยมันหายไปสวัสดีพี่กุ้ง เอฟ ซี เมืองนอกครับอเมริกาครับ พลังตรงนั้นผมหายไป งวดก่อนผมเข้าไปหาปู่แล้วผมก็ไปใช้พลังตรงนั้นผมใช้แล้วก็ผมได้มาแค่ ห้าสี่เจ็ด ได้แค่เลขท้ายสามตัวมาสิบใบสี่หมื่นซึ่งนี่คือโชคนี้คือประสบความสำเร็จในนี้หนึ่งวันนี้ผมจึงเข้าไปคนเดียวผมไม่เอาลูกน้องไปด้วย ผมไปกับหมานะดูในคลิปนะผมเข้าไปแล้วผมก็ไปนั่งใช้พลังเพ่งไปที่ปู่ด้วยความศรัทธาผมปลุกศรัทธาผมขึ้นเพราะว่า ผมก็บอกปู่ไว้ว่าอย่างเงี้ยทุกคนฟังนะผมบอกปู่ไว้ว่าแล้วผมก็เพ่งไปแล้วขนผมลุก นะครับแล้วทีนี้ ผมก็บอกปู่ว่า ปู่ตอนนี้อยู่ภาคใต้เนี่ย น้ำมันท่วม อยู่ภาคใต้น้ำมันท่วม ถ้าอ่าผมถูกหกสิบล้านเนี่ยผมจะขนเงิน เป็นล้านแหละลงไปที่ภาคใต้ไปช่วยพี่น้องภาคใต้นะครับคือจริงๆพวกผมก็ไปน้ำท่วมกันอยู่แล้วตอนนี้อ่ะกำลังประชุมกันนะครับเรื่องไปช่วยภาคใต้ตอนนี้ต้องขอบโอ้เฮียเล็กโคราชนี่ไปถึงแล้วนะครับฮุกสามหนึ่งทีเนี้ยก็เลยบอกปู่ว่าเนี่ยเนี่ยผมก็เลยกดนั่งซื้อลอตเตอรี่ที่นั่นแหละนั่งซื้อกับพ่อใหญ่เพชร แกส่งชุดสิบใบมาสองชุดนะครับนั่นก็คือเลขเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาให้ดู นั่นก็คือเลขนะครับชุดสิบใบ จำช่วยกันนะเจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สี่สาม เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สี่สามอ่ะให้ทุกคนแคปลอตเตอรี่ผมดีกว่า เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์สี่สามแล้วก็ห้าแปดเก้าสามสี่ศูนย์เห็นไหม ลอตเตอรี่ผม นี่เลขผมนะนี่ใบแดงผมเห็นไหม สองชุดผมเหมาหมดเลย เห็นไหม ผมเหมาหมดเลยถามสามพันหนึ่งร้อยคน ผมเหมาหมดเลยผมรับรู้แล้วทีนี้เลขใบแดงของเราเตรียมแคปนะครับเดี๋ยว ให้แคปเอา จริงๆบอกไปแล้ว ผมคำนวณมาแล้ว ตัวหนึ่งที่มันเด่นมากเลยนึงวันนี้ มันเด่นอยู่สองตัว ทุกคนดูนะ มันเด่นอยู่สองตัวทุกคนเห็นไหมดูกลับหลังนิดนึง ทุกคนเห็นไหมว่ามันเด่นอยู่สองตัว นะครับ มันเด่นอยู่สองตัวก็คือ สี่ศูนย์ กับสี่สาม สี่ศูนย์กับสี่สาม แต่เด่นสุดก็จะเป็นสี่ศูนย์แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้เขียนลง ซึ่ง มันออกไปแล้ว มันก็คือสี่สี่ครับทุกคน เลขเบิ้ล ที่ผมไม่ได้เขียนลง ตัวนี้ก็เด่นนะ คือตัวนี้ผมไม่ได้เขียนลงซึ่งใบแดงของเราจะมีอย่างนี้ครับฟังผมเลยแล้วกัน ซื้ออะไรก็ได้เนี่ยหมายถึงลอตเตอรี่นะซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่หนึ่งธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสี่มีสี่อะไรบ้าง สี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์ แล้วก็สี่สอง ฟังอีกครั้งสี่ศูนย์ สี่สามฝากกดแชร์ด้วยครับ สามศูนย์ แล้วก็สี่สอง สี่สี่ผมไม่ได้เขียนลงนะครับใครที่ดูไลฟ์ถึงรู้นะว่าผมชอบตัวนี้ด้วย อ่ะสามตัวมีสี่สามศูนย์แล้วก็สี่สองศูนย์ สี่สามศูนย์แล้วก็สี่สองศูนย์เม็ดเดียวตัวเดียว สี่ศูนย์ศูนย์สี่ เม็ดเดียวตัวเดียวสี่ศูนย์ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ศูนย์สี่ นะครับ สี่คู่อย่าตัดออกเด่นสุดในชุดก็คือสี่ศูนย์กับสี่สาม มันจะมีสี่ศูนย์ สี่สาม สามศูนย์แล้วก็สี่สองใช่ไหม สี่สองมาจากไหนสี่สองเป็นการแปลงมาจากสี่สี่ สี่สี่ก็คือสี่สองตัวผมก็เลยเห็นว่าเออสี่สี่มันออกไปแล้วก็เลยเอาสี่สองมาใส่แต่ถ้าใครอยากติดสี่สี่ไว้ไม่เสียหายครับเพราะว่าเป็นตัวหนึ่งที่แอบอยู่ในชุด อ่ะทีนี้เราเข้าเรื่องเลขธูปกัน อ่ะไปพูดเรื่องเลขธูป เลขธูปนะครับแต่ว่าอ่ะเอาเอาเอาใบแดงที่ผมฝันผมฝันว่าอะไรผมฝันว่าเนี่ย วันนี้โชคดีที่ทันไลฟ์สดอาจารย์ผมฝันว่าผมเห็นพ่อเสด็จ อ่าพ่อหลวงรอเก้ารัชกาลที่เก้าผมฝันว่าผมได้ไปเรียนหนังสือกับพ่อหลวง กับนายหลวงครับเลยไปเรียนหนังสือกับเพื่อน แล้วก็พ่อหลวงเดินจะล้มผมได้เป็นคนไปประคับประคองอ่ะไปดูแลนะคือซึ่งเป็นบุญของผมมากฉะนั้น ผมว่า เลขก็น่าจะมีติดเก้ามาดูเลขธูปครับพร้อมกันอ่าทุกคนเห็นไหมมันอาจจะไม่ชัดนะในเดี๋ยวเดี๋ยวผม เดี๋ยวผมโพสให้ทุกคนเนี่ยเช่นเนี่ยทำไมผมเขียนศูนย์ห้าเก้าทุกคนตอนนี้ผมไม่มีมือนะผมถือสองเครื่องเครื่องหนึ่ง YouTube นะครับถือว่าถือกระตามมึงเกานี่แหละคนที่จะถูกพูดแบบนี้แหละครับเนี่ย อ่าตัวแรกศูนย์น่ะมันชัด ทุกคนว่ามันชัดไหมศูนย์น่ะศูนย์น่ะชัด ตัวล่างห้าน่ะมันก็ชัด แต่ตัวกลางเนี่ยมันดูไม่ออก ตัวกลางเนี่ยมันดูไม่ออกเลยด้วยซ้ำ มันอาจจะไม่ชัดนะในกล้องเดี๋ยวผมโพสต์ลงหน้าเพจให้แล้วก็ไป ไปไปไปตี้เอา ไปตี้พะนะไปไปยังเกาะไปขยาย เออไปตีพะนะว่าภาษาอีสานเนาะ ไปขยายเอา ตัวกลางนี่มันดูถ้าดูจากตาเปล่าของผมนะเดี๋ยวเดี๋ยวแคปแล้วเนาะแคปแล้วเนาะ แคปหรือยังถ้าดูจากตาเปล่าของผมเนี่ย ผมดูนะเดี๋ยวผมดู ศูนย์เนี่ยชัดห้านี่ก็ชัด ตัวกลางเนี่ยมันมีหางให้สังเกตตรงเนี้ย ตรงท้ายเนี่ยเวลาหรือผมโพสหน้าเฟซแล้วทุกคนดูมันจะมีหางอยู่ตรงเนี้ย ปึ๊บ แล้วมันก็ไปติดประต่อกันไม่ค่อยได้ ผมว่าไม่เก้าก็ ก็สามก็แปดมันเป็นได้อยู่ แปดไม่น่าใช่ ผมว่า ผมว่าเก้าก็สามไหมทุกคนตรงกลางนะอืม ไม่เก้าก็สาม ตรงกลาง ทุกคนว่าเหมือนผมไหมเอาผมถามหน่อยเก้ากับสาม ทุกคนเห็นอะไรแต่ว่าตอนนี้มันอั้นครับศูนย์เก้าห้าเก้าห้านี่อั้นหมดเลย อั้นจริงอั้นจริงอั้นจริงยอมรับเลขนี้อั้นลอตเตอรี่ก็ไม่ได้ไม่มี กระสัน เลขธูปมันอั้นขอให้ออกใบแดงแล้วกันเนาะเพราะว่า เพราะว่าเลขศูนย์เก้าห้าถึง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 เราเห็นมันก็ซื้อไม่ได้มันอั้น ลอตเตอรี่ก็ไม่มี